สวัสดีค่ะ สิ้นปีแบบนี้นะคะ มิ้นก็จะมาแชร์เกี่ยวกับสิ่งที่มิ้นก็ใช้แล้วก็ชอบนะคะ ตลอดปี 2015 ที่ผ่านมา นอกจากมีสิ่งของแล้วมิ้นก็ยังจะมีเป็นงานที่มิ้นไปแล้วมิ้นประทับใจนะคะ ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมิ้นขอรวบรวมมันไว้ในแค่ 10 ชิ้นละกันนะคะ ก็อย่างแรกเลยค่ะนั่นก็คือ Urban Decay Naked Smoky นะคะ เป็น palette ที่มิ้นคิดว่ามันคุ้มมากที่สุดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น Naked ตัว palette ที่ 4 แล้วนะคะที่ Urban Decay ออกมาเป็นลายเป็น Naked แบบนี้นะคะ อันนี้ชอบตั้งแต่ packaging เรา pre-order มาตั้งแต่ที่มันยังไม่เข้าไทยอะค่ะ เพราะเราอยากได้มาก แล้วสิ่งที่ดีใน palette นี้นั้น นั่นก็คือแปรงค่ะ มีทั้งเป็นหัวดินสอแล้วก็เป็นหัวปัดได้อย่างนี้ สีนะคะก็เป็นแบบว่าครอบคลุมมากเลยอะมันเป็นสีเหมือน Naked 1 กับ Naked 2 มารวมกันเป็น palette นี้ แล้วปกติก็เป็นคนแต่งตา Smoky Eye อยู่แล้วด้วยก็ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้แต่ง Smoky Eye อย่างเดียวนะคะ ใช้ Create Look ที่เป็น Everyday Look ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ชอบมากๆจริงๆ ต่อมานะคะเป็นรองพื้น รองพื้นอันนี้นะคะเป็น L'Oreal True Match Liquid Foundation นะคะ อันนี้เป็น True Match ตัวใหม่ของ L'Oreal ค่ะ คือก่อนหน้านี้มิ้น True Match ตัวนั้นมิ้นก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่พอมาใช้ตัวนี้ก็คือชอบมาก ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่แรกที่ซื้อ True Match อะค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อรุ่นนี้ ตั้งใจจะซื้อรุ่นเก่า แต่ว่าไปหาซื้อแล้วก็ เอ้า อันนี้ก็ True Match แต่ว่าทำไมแพ็กเกจมันไม่เห็นเหมือนที่เรา search มาใน Google เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาพนักงานที่วสันต์นะคะ เขาก็บอกว่า เออเนี่ยมันเป็นสูตรใหม่นะ เอาไปลองไหม เขาปรับให้เข้ากับคนเอเชีย เราก็เลยเออลองซื้อมาก็ได้ สรุปว่าใช้ดีมาก เนื้อดีมาก รักมาก คือใช้มาตลอดอะค่ะ คือมันค่อนข้างที่จะติดทนมากด้วยนะคะ ก็มันใช้แล้วมันไม่ได้ matte มากขนาดนั้น ไม่เป็นคนหน้ามันนะ แต่ว่าใช้มันก็ไม่ได้ matte มากขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังอยู่บนผิวหน้าได้นานหลายๆชั่วโมงอะค่ะ ใช้ชีวิต1วันมันก็ยังโอเคอยู่อะค่ะ ตัวต่อมาที่ชอบนั่นก็คืออันนี้คือเพิ่งค้นพบตอนสิ้นปีนะคะ นั่นก็คือ Mille CC Cream Multi Function นะคะ เป็นสูตร silky ค่ะ เป็นสำหรับคนหน้ามันนะ มันเป็น CC ครีมที่มิ้นใช้แล้วแบบ หู คือเราอะเคยใช้ BB ครีม CC ครีมมาก่อน แต่เรารู้สึกว่ามันไม่รอดกับสภาพเรา แต่ว่า CC ตัวเนี้ยมันใช้แล้วเรารอดอะมันอยู่กับเราได้ทั้งวัน คือเราใช้ตอนไป Big Mountain นะคะ เราใช้อันเนี้ยกับศรีจันทร์อะ หุยไม่เคยคิดเลยว่าหน้าเรามันจะแบบว่ามันไม่เยิ้มเลยอะเพราะว่า ที่นั่นมันร้อนมากอะค่ะ แล้วเราเดินเหงื่อมันก็ออกเราเป็นคนเหงื่อเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่พอมันใช้อย่างเงี้ย คือมันอยู่แล้วหน้ามันไม่เยิ้มหน้ามันไม่ย้อย แล้วก็ใช้มาตลอด ชอบมาก ชอบมากจริงๆ ต่อมาเป็น DUP ค่ะ Eyelash กาวติดขนตา หลังๆมาคือจะเห็นเราติดขนตาบ่อยมาก เพราะว่าเราเจอกาวติดขนตาที่แบบว่าโอ้ยไม่เปลี่ยนใจแล้วแหละ ก็คือ DUP คือก่อนหน้าเนี่ย เราลองใช้กาวติดขนตามาหลายยี่ห้อมาก เราพยายามที่จะติดขนตาแต่ว่ามันไม่สามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้ทั้งวัน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา เราก็เลยตัดปัญหาโดยการเราไม่ติดขนตามันเลย จนเรามาเจอกาวตัวนี้ มันดีมากสมชื่อกับที่เขาเลื่องลือค่ะ ตอนนั้นเราเคยไปงานอะไรสักงานอะแล้วเรานั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเราติดขนตาด้วย แล้วพี่วินเขาก็แว้นมากเลยนะ แล้วขนตาเราไม่หลุดเลยนะ คือแบบว่าเป็น แต่ว่าขนตาเนี่ยคือไปปะทะลมแบบเต็มที่เลยนะ แต่ว่าขนตาไม่หลุดอะโอ้ยเรานับถือมันมากจริงๆต่อมานะคะที่ชอบนั่นก็คือ
ตัวต่อ
Bioderma คือก่อนหน้าเนี้ยเราก็เห็นแล้ว แล้วเราก็เห็นขวดใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันแพง แล้วช่วงที่ Eve and Boy Sale อะค่ะ แล้วก็อยากลอง แล้วก็เห็นมันเซลล์เนาะ ก็น่าจะซื้อขวดเล็กมาลอง แล้วตอนนี้รู้สึกเสียดายมาก ทำไมตัวเองไม่ซื้อขวดใหญ่มา มันเช็ดหน้าได้สะอาดมาก โดยที่ไม่ต้องใช้สำลี เยอะแผ่นอะบาง cleansing บางชนิดอะค่ะ เราเช็ดไปแบบ 5 แผ่นแล้วทำไมมันยังไม่หมดจากหน้าอีก อันนี้ใช้ประมาณ 3 แผ่นแล้วก็ยังเช็ด เอ้ย มันแบบ มันรู้สึกสะอาดจริงๆ แล้วหน้าก็ดีขึ้นนะคะ
มานะ
เป็นส่วนของตัว จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มิ้นเป็นคนขยันขัดผิวมาก เราละเลยการขัดผิวมาก จนเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วแหละ เราจะต้องแบบหันกลับมาดูแลสภาพผิวตัวเอง แล้วเราก็ไปเดินบูธแล้วเราก็ไปเจออันนี้มาค่ะ เป็น Soap and Glory Sugar Crush Body Scrub เป็นที่ขัดตัวของ Soap and Glory อะค่ะ เป็นเม็ดน้ำตาลนะ แล้วก็หอมมีกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวเล็กๆ แล้วเม็ด bead อะค่ะ เม็ดที่แบบว่าสครับผิวอะมันค่อนข้างจะใหญ่อะ คือมันดีอะ เราเคยไปเจอบางยี่ห้ออะค่ะที่ มันเล็กไปอะ เข้าใจไหม พอมันเล็กไปแล้วเราขัดแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ได้ขัดหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเราโรคจิตหรืออะไรนะ คือเรารู้สึกว่าเราใช้อันเนี้ยแล้วมันรู้สึกว่าได้ขัดผิวจริงๆ แล้วผิวมันก็นุ่มขึ้นจริงๆ
ที่
7 ไม่น่าเชื่อ เป็น SK2 Midnight Miracle Essence ก็รู้สึกชอบตัวนี้มากเลย เพราะว่าอันเนี้ยพอฉีดไปปุ๊บมันรู้สึกเย็นๆน่ะ ช่วงที่หน้าแย่ๆค่ะ ก็จะใช้บางช่วงก็มีแต่งหน้าไม่ติดใช่ไหมคะ พอแต่งหน้าไปแล้วมันก็ฉีดอันเนี้ยทับ แล้วก็กระดาษทิชชู่ซับอีกที จริงๆไม่ต้องซับก็ได้นะ แต่อันเนี้ยซับก็คือเพื่อให้รู้ว่าเครื่องสำอางมันเข้าหน้านะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้แล้วก็ไม่แพ้ มาสคาร่าที่ใช้ตลอดปีเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ False Lash Architect 4D Waterproof ของ L'Oreal ค่ะตัวนี้ มันใช้ดีมากนะ มิ้นรู้สึกว่ามันเป็นมาสคาร่าอันเดียวที่มิ้นใช้แล้วขนตามิ้นเด้ง คือขนตามิ้นเป็นคนขนตายาวค่ะ ไม่หนา แล้วมันก็ขนตาตกด้วย พอเวลาเราดัดขนตาใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้มาสคาร่าบางอันอะ มันก็ทำให้เรามันขึ้นนั่นแหละ แต่สักพักหนึ่งมันไม่งอนอะ มิ้นต้องใช้อันนี้ถึงจะใช้อย่างอื่นไปด้วยก็ต้องใช้อันนี้ด้วยอะ คือเรารู้สึกว่าเราขาดมันไม่ได้อะค่ะ หรือว่าเรายังไม่ได้เจอมาสคาร่าที่ดีกว่านี้ แต่ว่า ทั้งปีที่ผ่านมากล้าพูดได้เลยว่าใช้อันเนี้ยตลอดทั้งปีค่ะ ต่อมานะคะเป็นชิ้นที่ 9 แล้วนะคะ นั่นก็คือ ลิปสติกจาก Lancôme นั่นเอง สี Salem นะคะ อันนี้มิ้นซื้อตั้งแต่ปีช่วงสิ้นปีที่แล้วอะค่ะ พอดีว่ามิ้นดู youtuber ต่างประเทศหนึ่งคนเห็นว่าเอ้ยเขาทาแล้วก็สวยดีแล้วเราก็เลยไปตามหาซื้อมา แล้วปรากฏว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เรานึกอะไรไม่ออก แล้วเราอยากได้หน้าสวยเก๋ เราก็จะทาลิปสติกสีนี้ตลอด แล้วก็เป็นอะไรที่เวลาที่เราทาแล้วลงรูปจะมีคนบอกว่าชอบสีปากมากเลย แล้วช่วงกลางๆปีแล้วก็สิ้นปีมีการแบ่งไปให้เพื่อนใช้ด้วย เพื่อนทุกคนที่ได้ใช้สีนี้ของเรา ก็จะต้องมนต์สะกดมัน เพราะว่าก็จะบอกอุ้ยชอบสีนี้มากเลยนะคะ มันเป็น matte มากนะ คือตอนแรกอะที่เราซื้อมาใช้อะเราเกลียดมันมาก เพราะว่าเวลามันเลอะปากอะมันเช็ดไม่ค่อยออกอะมาเช็ด มันต้องใช้รีมูเวอร์เช็ดเลยอะค่ะ ติดทนมาก มันเป็น liquid lipstick เนื้อ matte นะคะ ดี คืองานดี คือคิดอะไรไม่ออกทาตัวนี้เก๋ขึ้นทันทีชีวิตดี ต่อมานะคะ อย่างที่ 10 นั่นก็คืองานดนตรีที่มินได้ไปมา แล้วมินก็ชอบ นั่นก็คืองาน Cat Expo นั่นเอง งาน Cat Expo จัด 2 วันนะคะ ก็คือนั่นแหละมินจำไม่ได้แล้ววันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แต่รู้ว่าเดือนพฤศจิกา น่าจะ 14-15 มั้ง จัดที่สวนสนุกวันเดอร์แลนด์ค่ะ จัดโดย Cat Radio บางคนที่ไม่ทราบนะจะคิดว่ามินไปงานโชว์แมวหรือเปล่า มันไม่ใช่นะ เป็นงานดนตรีค่ะ เป็นดนตรีทั้งในแล้วก็นอกกระแส สิ่งที่มินชอบแล้วก็ประทับใจของงานเขามากก็คือบางวงดนตรีค่ะ เขาก็จะมีค่ายเพลง แต่บางวงเขาก็ไม่มีค่ายเพลงของเขา จะเรียกว่าแนวอินดี้ก็เป็นได้ ว่ามันเป็นงานที่ดีนะ ที่เปิดโอกาสให้ทั้งคนที่ มีสังกัดหรือไม่มีสังกัด แต่ว่าเพลงติดหูคนชอบฟังได้ไปเจอได้ไปชมได้ไปฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนอกจากนั้นงานเขาก็มีแบบต่างๆมากมายดีมากอ่ะ คือเป็นงานที่ดีมากอ่ะ เราเป็นคนชอบฟังเพลงแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาคัดสรรวงดนตรีมาได้ดี แล้วมันมีหลายเวทีมากหลายวงมาก คือ2วันอ่ะเราอิ่มมากอ่ะ รู้สึกว่า เราอิ่มมากที่สุดอะที่เราได้ไปงานเนี้ยค่ะ คือตอนแรกอะเราไม่ได้อยากจะไปนะ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าเพื่อนสาวมาชวน แต่ว่าเพื่อนอยากไปก็เลยไปเป็นเพื่อนเพื่อน ปรากฏว่าไอ้วงที่บอกไม่รู้จักนั่นแหละ คือเราก็ฟังเพลงเขาอะ แต่เราไม่รู้จักชื่อวงเขา แล้วเราก็เลยแบบว่าเราชอบมาก เราก็เสพเสียงดนตรีเป็นชีวิตจิตใจอะค่ะ มันก็เป็นงานที่โอเคเลยอะ เป็นงานที่โอเค ประทับใจมากที่สุดค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ 10 สิ่งที่มิ้นชอบ ที่มิ้นประทับใจในปี 2015 ที่ผ่านมา เพื่อนๆมีอะไรที่ชอบแล้วก็ประทับใจในปีบ้างคะ สามารถคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีในปีที่ผ่านมาอยู่ ให้ทิ้งมันไปในปีนั้น แล้วก็ไปพบเจอแต่สิ่งดีๆในปีถัดๆไปนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ วันนี้มิ้นไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ